สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะคะ ในช่วงห้องเรียนออนแอร์ พบกับครูอาจารย์น้ำฝน ณ สวัสดิ์ในวิชาฟิสิกส์เช่นเดิมค่ะ ในวันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาขึ้นบทใหม่กันนะคะ เป็นในเรื่องของนะการเคลื่อนที่ใช่ไหมไม่ใช่นะคะ เป็นเรื่องต่อนะ เป็นในเรื่องของแรงนะคะ และกฎการเคลื่อนที่ ซึ่งยังมีการเคลื่อนที่ในบทที่แล้วที่เราเรียนมานั่นแหละนะคะ คราวนี้หัวข้อในการเรียนรู้จะมีอะไรบ้างนะคะ ครูจะสอนในเรื่องของความหมายของแรง ประเภทของแรงนะคะ การหาแรงลัพธ์นะ ซึ่งเด็กๆเคยหามาแล้วในเรื่องของเวกเตอร์ เพราะว่าแรงเนี่ยก็คือเวกเตอร์เหมือนกัน แล้วก็กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะ ว่ามีกี่ข้อแล้วเราต้องใช้อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในหัวข้อแรกกันนะ ความหมายของแรงใช่ไหมคะ ว่าแรงเนี่ยหมายถึงอะไรนะ อ่ะครูให้คำนิยามอย่างนี้ค่ะ แรงหมายถึงอำนาจอย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อกระทำต่อวัตถุแล้วเนี่ย จะทำให้วัตถุเนี่ย เกิดการเปลี่ยนแปลง หนึ่ง หรือ สอง แบบเลยก็ได้นะ ก็คือวัตถุมีการรูปนี้เห็นไหมคะ อ่า เจ้าลูกแบดเนี่ยโดนตีแล้ววัตถุก็มีการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่นะ ซึ่งคำว่าเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่เนี่ยมีได้ทั้งเปลี่ยนทิศทางแล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของความเร็วด้วยนะคะ เมื่อมีแรงมากระทำ กับอีกแบบคือวัตถุนะคะ มีการเปลี่ยนรูปร่างนะ คือมันอาจจะเกิดทั้งสองอย่างพร้อมกันหรือเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ คราวนี้ในหัวข้อสำหรับบทเนี้ยนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยเราจะเรียนในหัวข้อที่หนึ่งกันคือ เอ่อ วัตถุจะเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่นะคะ แล้วในหัวข้อของการเปลี่ยนรูปร่างเนี่ยมันจะเป็นอีกบทหนึ่งนะนะ ดังนั้นในบทนี้นะคะ หลักๆจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่นะคะ แต่จริงๆแล้วแรงเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดทั้งสองอย่างหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งในรูปนี้เด็กๆจะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วบอลก็มีการเคลื่อนที่ด้วยเนาะ แล้วพอมาอัด โดนหน้านักฟุตบอลเนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะมีทั้งการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปด้วยนะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูประเภทของแรงนะ ถ้า เราแบ่งเขาเป็นแรงธรรมชาติ กับอีกอันนึงนะต้องรู้แน่นอนเป็นแรงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ เรามาดูแรงในธรรมชาติก่อนนะ เด็กๆแรงในธรรมชาตินะคะ มีอยู่สี่ชนิด นะ แรงที่เด็กๆคุ้นชินมากที่สุดนะ น่าจะเป็นแรงโน้มถ่วงนะคะ ซึ่งแรงอื่นๆเนี่ยเราจะได้เรียนไหม ได้เรียนแน่ๆนะคะ ในบทต่อๆไปนะ และนอกจากได้เรียนในวิชาฟิสิกส์แล้วนะ บางแรงก็อาจจะได้เรียนในวิชาเคมีด้วยนะ เช่นพวกแรงนิวเคลียร์นะคะ อย่างอ่อนกับอย่างเข้มเนี่ยนะ อ่ะ คราวนี้ แรงเนี้ยแหละค่ะเป็นแรงที่ ใช้ในบทนี้นะคะเป็นแรงที่เกิดจากการกระทำนะของมนุษย์ นะหรือสัตว์ก็ได้นะคะแต่โดยหลักๆในโจทย์ก็คงจะเป็นมนุษย์นั่นแหละนะคราวนี้ในรูปนี้ นักเรียนพอ ดูออกไหมคะว่ามีแรงอะไรบ้างนี่ครูขึ้นมาให้แล้วมีแรงผลักนะมีแรงผลักนะคะเห็นไหมกลุ่มคนกลุ่มนี้ช่วยกันผลักนะคะผลักรถที่กำลังติดหล่มติดหล่มก็คือพื้นดินนะคะมันนิ่มมากแล้วเวลารถไปขับอย่างเงี้ยนะมันมีแรงเสียดทานน้อยนะคะทำให้รถเนี่ยติดอยู่กับพื้นดินเขาเรียกว่าติดหล่มนะมีแรงตึงเชือกโอ้โหนักเรียนเห็นเส้นเชือกไหมนี่นะคะสามคนด้านหน้าเนี่ยเขาช่วยกันดึงเชือกอยู่ นะแรงเสียดทานเออแรงเสียดทานมีอยู่ มีทั้งตรงเท้านะเท้าของคนนะคะแล้วก็มีที่ล้อด้วยแต่มีน้อย นะและแรงอุ้ยแรงปฏิกิริยาคืออะไรนะนะคะบางคนอาจจะลืมไปแล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกทีเนาะในเรื่องของกฎของนิวตันนะคะว่าแรงปฏิกิริยาคืออะไรนะอ่ะคราวนี้ครูอยากจะให้เด็กๆดูว่าเอ๊ะในรูปต่างๆเนี่ยมันมีแรงอะไรบ้างนะคะ friction friction ก็คือแรงเสียดทานเนาะเออ gravity ก็คือตัวน้ำหนักนะคะ apply force ก็คือแรงที่มนุษย์เป็นคนทำอะค่ะแรงผลักแรงดึงแรงดันแรงเตะแรงขว้างปาอะไรพวกนี้นะคะอันนี้ drag force ก็จะเป็นพวกแรงต้านอากาศนะคะเหมือนเหมือนเหมือนกลุ่มของ friction แหละแต่ว่า drag force มันจะเป็นแบบเหมือนแรงต้านของอากาศนะคะแรงเนื่องจากสปริงนะแรงแม่เหล็กนะคะแล้วก็ tension ก็คือแรงตึงเชือกนะ buoyant force คือ แรงพยุงหรือแรงลอยตัวนะคะนะแล้วก็ electric force normal force พวกนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พบเจอนะในเรื่องนี้แต่หลักๆของบทนี้นะคะมันจะเป็นแรงที่กระทำต่อวัตถุนะซึ่งเกิดจากการกระทำของมนุษย์นะอ่ะคราวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลามีแรงเนี่ยแรงเขาเป็นเวกเตอร์เนาะเมื่อเขาเป็นเวกเตอร์นะคะเราต้องเอาแรงเนี่ยมาทำการหาผลลัพธ์แบบเวกเตอร์หรือเราเรียกว่าแรงลัพธ์นั่นเองนะคะเด็กๆลืมแล้วหรือยังคะการหาเวกเตอร์ลัพธ์นะแรงก็เป็นหนึ่งในเป็นเวกเตอร์ตัวหนึ่งอะนะคะดังนั้นเวลาหาขนาดและทิศทางของแรงเนี่ยต้องหาแบบเวกเตอร์ลัพธ์ด้วยนะคะคือห้าบวกห้าเออห้ากับห้าเจอกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิบก็ได้เอออาจจะเป็นศูนย์ก็ได้อาจจะเป็นสิบหรือเป็นห้า square root สองก็ได้หรือไม่ใช่ตัวเลขเหล่านี้เลยก็ได้ขึ้นอยู่กับมุมอีกดังนั้นนะคะเราใช้วิธีการแบบเวกเตอร์ถ้าใครจำไม่ได้ต้องกลับไปทบทวนนะคะเรื่องของการหาเวกเตอร์ลัพธ์นะเพื่อจะได้ทำในบทเรียนนี้ได้ดีขึ้นคราวนี้เรามาดูกฎของนิวตันกันบ้างนะคะเด็กๆกฎของนิวตันมีกี่ข้อพอจำได้ไหมเอ่ยจริงๆแล้วเราเรียนกฎของนิวตันนะคะครบทั้งสามข้อมาตั้งแต่ชั้นมัธยมต้นแล้วแหละนะคะแต่บางคนอาจจะยัง จำไม่ได้นะเราลืมไปแล้วกฎนิวตันข้อที่หนึ่งค่ะเป็นกฎที่ง่ายที่สุดอธิบายได้ง่ายที่สุดนะคะก็คือถ้าแรงรับนะกระทำต่อวัตถุเป็นศูนย์ไม่ได้แปลว่าแรงมีค่าเป็นศูนย์นะแรงลัพธ์กระทำเป็นศูนย์ก็คือหมายความว่าแรงเขาหักล้างกันอะสุทธิแล้วมันเป็นศูนย์เนี่ยวัตถุนะคะจะยังคงสภาพอยู่นิ่งหรือหรือนะหรือย้ำนะคะหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว คงตัว คือมันต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งอะถ้าเขาจะอยู่นิ่งเขาก็อยู่นิ่งแต่ถ้าเขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เขาก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ต่อไปกฎอันนี้มีชื่อเรียกนะคะเหมือนเป็นชื่อเล่นนะคล้ายๆว่ากฎของความเฉื่อย คำว่าเฉื่อยแปลว่าอะไรคำว่าเฉื่อยแปลว่าไม่อยากจะเปลี่ยนสภาพนะคะดังนั้นกฎข้อหนึ่งคือกฎของการแบบไม่อยากเปลี่ยนแปลงสภาพนะคะนะเราเรียกว่ากฎของความเฉื่อยนะคะคราวนี้กฎข้อที่หนึ่งเนี่ยมีสมการเป็นตัวแทนของกฎด้วยนะนะคะพอจำได้ไหมซิกมา F เท่ากับศูนย์นะ F ก็คือ force ก็คือแรงนั่นแหละนะคะซิกมาก็คือผลรวมของแรงเท่ากับศูนย์นะคะอ่ะ คราวนี้ถามว่าวัตถุทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นไปตามกฎนี้ไหมคะอยู่นิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เป็นไปไม่ได้ตัวเราเองเราก็ทำไม่ได้ค่ะอยู่นิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่หรือแม้กระทั่งการขับรถก็เป็นไปไม่ได้ที่จะขับด้วยความเร็วคงที่ตลอดเวลาดังนั้นมันจะมีกฎข้อสองนะคะซึ่งเป็นกฎที่รองรับการเคลื่อนที่ที่ไม่ใช่แบบข้อหนึ่งอ่าคราวนี้ข้อสองคืออะไรแน่นอนเมื่อแรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์นะคะเมื่อแรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์นะวัตถุนะคะจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคราวนี้คำว่าความเร่งเด็กๆพอจำได้ไหมจริงๆความเร่งนะมันมีทั้งค่าบวกแล้วก็ค่าลบ นะคะมีทั้งค่าบวกแล้วก็ค่าลบนะความเร่งที่เป็นค่าบวกแปลว่าความเร็วเพิ่มขึ้นนะคะความเร่งที่เป็นค่าลบนะหรือเรียกอีกอย่างว่าความหน่วงเนี่ยแปลว่าความเร็วมีความลดลงเช่นนะตัวอย่างง่ายๆเลย เวลาขับรถไปเจอไฟแดง เราต้องเบรกถูกไหมคะเราต้องเบรกนั่นแหละความเร็วลดลงก็คือความหน่วงแต่ถ้าจอดอยู่แล้วเห็นไฟเขียวเราก็จะ ขับด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะคือตอนแรกเราจอดนิ่งอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คือความเร่งนะคะอ่ะคราวนี้ เจ้าตัวความเร่งกับแรงลัพธ์เนี่ยเขาจะมีทิศเดียวกันนะคะคราวนี้เราก็มีสูตรที่เป็นตัวแทนของกฎนิวตันข้อที่สองด้วยนะคะสูตรนั้นคืออะไรเอ่ยอ่ะซิกมา F เหมือนกันทุกคนซิกมา F แต่ไม่เท่ากับศูนย์ละ ซิกมา F เท่ากับอะไรข้อนี้ซิกมา F เท่ากับอ่ะเด็กๆจะเห็นว่าเอ้ยมันมีพูดในเรื่องของความเร่งใช่ไหมคะ ใช่ค่ะต้องมีตัว A M นะคะ แล้วก็คูณ A อ่ะครูใส่เวกเตอร์แค่ตัว A นะ เพราะว่าความเร่งเท่านั้นที่เป็นเวกเตอร์นะคะ มวลไม่ใช่เวกเตอร์ มวลเป็นสเกลาร์นะคะอ่ะมาสู่กฎข้อที่สามของนิวตันกันนะคะ กฎข้อที่สามของนิวตันเนี่ยไม่ได้มีสูตรเพื่อใช้ในการคำนวณแบบเป็นเป็นสมการที่เป็นใช้ในการคำนวณนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นตัวประกอบในการใช้ในการเขียนแรงต่างๆนะ ซึ่งกฎข้อที่สามเนี่ยพูดถึงเรื่องของแรงกิริยาหรือว่า action นะคะ กับแรงปฏิกิริยาหรือว่า reaction นะ ตามชื่อบอกนะคะ แรงที่ที่กระทำก่อนจะเรียกว่าแรงกิริยา แรงที่เหมือนเป็นการตอบกลับนะคะ จะเรียกว่าแรงปฏิกิริยาอ่ะถ้าในรูปนี้นะคะ รูปจรวดเนี่ย รูปจรวดเนี่ย แรงจากเชื้อเพลิง เผาไหม้เชื้อเพลิงนะคะ ก็จะเป็นแรงกิริยา และแรงที่ผลักดันให้เจ้าตัวจรวดเคลื่อนที่ขึ้นข้างบนนะคะ อย่างเงี้ยก็จะเป็นแรงปฏิกิริยาอ่ะแรงในการกระโดดสปริงบอร์ดนะคะ คนคนเนี้ยกดสปริงบอร์ดลงไปก่อนถูกไหม ดังนั้นแรงที่กดสปริงบอร์ดก็จะเป็นแรงกิริยา แรงจากสปริงบอร์ดที่ตอบกลับไปก็จะเป็นปฏิกิริยา ดังนั้นแปลว่ายิ่งกดลงไปเยอะๆ สปริงบอร์ดก็จะตอบโต้กลับมาเยอะนะคะอ่ะในการตีกอล์ฟนะคะ เขาก็จะมีการตีไปแล้วไม้เนี่ยมันจะมีการกระเด้งกลับออกมานะ ดังนั้นแรงที่ตีไปข้างหน้าเนี่ยตีลูกกอล์ฟเนี่ยเป็นแรงกิริยา แล้วไม้กระเด้งกลับเนี่ยค่ะเป็นแรงปฏิกิริยา จริงๆแล้วมีอีกหลายตัวอย่างมาก การว่ายน้ำก็ใช่นะคะ เออ นะ พวกแรงกิริยาปฏิกิริยาเนี่ย คราวนี้เขามีในเรื่องของการพิจารณาว่าอะไรเป็นแรงกิริยาและปฏิกิริยาซึ่งกันและกันนะคะ คือเป็นแรงที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันนะ เกิดขึ้นพร้อมๆกันนะคะ ขนาดเท่ากัน ทิศทางตรงข้ามนะคะ กระทำกับวัตถุที่สัมผัสกันหรือไม่สัมผัสกันก็ได้นะ แล้วก็เราไม่สามารถเอาแรงสองอันเนี้ยไปหักล้างกันได้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเขากระทำวัตถุคนละชนิดกันนะ อย่างสปริงบอร์ดเนี่ยก็คือคนกดลงไปบนสปริงบอร์ดใช่ไหมเนี่ยคือกิริยาที่คนน่ะออกแรงต่อสปริงบอร์ด แต่เจ้าตัวสปริงบอร์ดเนี่ยนะคะออกแรงตอบกลับกระทำต่อคนนี่ไง คือถ้าเราพูดว่าแรงกิริยาปฏิกิริยาเนี่ยเป็นศูนย์ แปลว่าทั้งสปริงบอร์ดและคนจะไม่มีการเคลื่อนที่ ซึ่งไม่เป็นไปตามนั้นเนาะนะคะ สปริงบอร์ดเขาก็โดนดีดลง คนก็โดนดีดขึ้นนะคะนะ ดังนั้นเราไม่เอาผลของแรงกิริยากับแรงปฏิกิริยาไปหักล้างกันนะคะ เพราะเขาเกิดขึ้นกับวัตถุคนละก้อนกันนะอ่ะต่อไปนะคะ เด็กๆลองมาดูในเรื่องของแรงซิว่าเด็กๆลืมแล้วหรือยังในเรื่องของเวกเตอร์นะคะ ตอนนี้ครูมีเวกเตอร์ให้อยู่ทั้งหมดนะคะ กี่อันเอ่ย มี สองร้อยยี่สิบ นะคะ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ หกสิบ square root สอง นะ สองร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หกสิบ square root สอง นะคะ บางอันเนี่ยเดี๋ยวครูจะไม่ได้เฉลยคำตอบไปซะทีเดียวนะ อาจจะค้างไว้ให้เด็กๆเอาไปคิดต่อนะคะ เพราะว่าตัวเลขมันอาจจะเยอะเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะคะ แต่ว่าจะให้เห็นถึงแนวคิดว่าเราจะเอาไปใช้คิดต่อได้อย่างไรนะคะ อันดับแรกเนี่ยเขาแยกมาเป็นขั้นๆให้เราก่อนนะ เพราะในขั้นที่เราเริ่มเรียนเนี่ยเราทำเป็นขั้นตอนมันก็จะง่ายนะคะ แต่เวลาเด็กๆเรียนไปแล้วทำไปแล้วเนี่ย เด็กๆสามารถทำรวดไปได้เลยนะ ซึ่งอันนี้เขาจะให้เราทำอะไรบ้าง เขาให้เรา หาแรงลัพธ์ในแต่ละแกนนะคะ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องทำการแยกเวกเตอร์ก่อน แยกเวกเตอร์ เวกเตอร์ตัวไหนที่อยู่ในแกนแล้วไม่ต้องแยกนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ต้องแยกลูกนะ อ่ะ เราแยกเวกเตอร์ สองร้อยยี่สิบ กับ หกสิบ square root สองกันนะคะ เดี๋ยวครูจะใช้เวกเตอร์ สองร้อยยี่สิบ เป็นสีม่วงแล้วกันเนาะ สองร้อยยี่สิบ แยกมาในแกน แกน y นะคะ ได้เป็น สองร้อยยี่สิบ ไซน์เนาะ อันนี้ไซน์อะไร ไซน์ของมุม ห้าสิบสาม นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมคิดเลข อ่ะ เดี๋ยวเขียนไปก่อนละกัน อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ เหมือนกัน แต่ว่า cos ค่ะ นะ สองร้อยยี่สิบ cos ห้าสิบสาม อ่ะ ยังไม่หมด ยังมีอีกหนึ่งตัวเนาะ ที่ไม่อยู่ในแกนนะคะ ก็คือ หกสิบ อ่ะ หกสิบ แตกมาในแนวแกน y อันนี้ก็ได้เป็น หกสิบ root สอง นะคะ ไซน์ สี่สิบห้า อ่ะ ตัวนี้แยกไป ได้เป็น หกสิบ square root สอง แล้วก็ cos สี่สิบห้า คราวนี้เด็กๆคิดเลขเลย ทั้งสี่ตัวเนี้ยว่ามีค่าเท่าไหร่นะคะ อ่ะ อย่าง หกสิบ square root สอง ไซน์ ไซน์ สี่สิบห้า กับ cos สี่สิบห้า เท่ากันเนาะ หนึ่งส่วน root สอง หรือ root สองส่วนสอง ก็ได้นะคะ หกสิบ square root สอง คูณ หนึ่งส่วน root สอง อย่างเงี้ย เด็กๆก็จะเห็นเลยว่าตัดกันเลยนะคะ เหลือแค่ หกสิบ นะ ซึ่ง ไซน์ สี่สิบห้า กับ cos สี่สิบห้า เท่ากัน ดังนั้น อันนี้ก็ได้ หกสิบ เหมือนกันนะคะ สองร้อยยี่สิบ cos ห้าสิบสาม สองร้อยยี่สิบ cos ห้าสิบสาม จำ cos ห้าสิบสาม ได้ไหม cos ห้าสิบสาม คือ คือเท่าไหร่คะ สามส่วนห้า อ่ะ สามส่วนห้า ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย เท่าไหร่คะลูก อ่ะ ลองคิดดูสิ หนึ่งร้อย เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ ไซน์ ห้าสิบสาม ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ นะคะ คูณกับ สี่ส่วนห้า อ่า คิดเลขนิดนึง สองร้อยยี่สิบ คูณ สี่ส่วนห้า ได้เท่าไหร่ ได้เป็น หนึ่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ตอนนี้เราได้เวกเตอร์ที่เข้าแกนมาครบแล้วนะคะ มีทั้งหมด ห้า เวกเตอร์ด้วยกัน เขาให้หาแรงลัพธ์ในแต่ละแกนนะคะอ่ะครูขอเริ่มเป็นแกน x ก่อนละกันนะคะ ซิกมา f ในแนวแกน x นะคะ เด็กๆแกน x มี สาม แรง หนึ่งร้อยสามสิบสอง กับ หกสิบ ซึ่งไปทางเดียวกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งเป็นอีกทิศหนึ่ง ดังนั้นเด็กๆรู้ในทันทีว่าเราควรตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบสอง กับ หกสิบ เป็นตัวตั้งเนาะ ก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง บวก หกสิบ นะคะ แล้วก็ลบ ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เออ ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บวก หกสิบ แล้วก็ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เท่าไหร่ลูก ได้ เจ็ดสิบสอง เนาะ นะคะ ได้ เจ็ดสิบสอง อ่ะ คราวนี้ต่อนะคะ ซิกมา f ในแนวแกน y ดูแกน y บ้าง แกน y ว่าได้เท่าไหร่นะคะ แกน y เราจะเห็นเลย เจ็ดสิบสอง กับ หกสิบ เจ็ดสิบสอง กับ หกสิบ เราก็ตั้งเลยค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ลบ หกสิบ นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ หนึ่งร้อยสิบหก อ่ะ แล้วยังไงต่อ เราได้สองแกนนี้มาแล้ว ทำยังไงต่อดีลูก step ต่อไป เขาบอกว่าให้เขียนรูปแสดงนะคะ เวกเตอร์ของทั้งสองแกนนะ อ่ะ เวกเตอร์ของแกน x เนี่ยนะคะ ชี้ขึ้น เวกเตอร์แกน x ชี้ขึ้น เท่ากับ เออขอโทษ เวกเตอร์แกน y ชี้ขึ้นนะคะ ซิกมา f ในแนวแกน y เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ แล้วก็ซิกมา f ในแนวแกน x ชี้ไปทางไหนลูก ซ้ายขวา นะคะ มาทางซ้ายเนาะ นะคะอ่ะครูขอขยับรูปนิดนึงนะ มาทางซ้ายนะคะ มาทางซ้ายเท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง นะคะ เจ็ดสิบสอง อ่ะ รูปมันอาจจะแบบไม่ได้พอดีเป๊ะเนาะ นะคะ เจ็ดสิบสอง เออ ซิกมา f แกน y อ่า หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ แล้วก็ซิกมา f แกน x เจ็ดสิบสอง คราวนี้เราเอาสองอันเนี้ยตั้งฉากกันอยู่แล้ว มันคือเขาตั้งฉากกันอยู่แล้วนะคะ เราก็เอามาทำพีทาโกรัสกัน ซิกมา f แกน x คือ เจ็ดสิบสอง โอเค เรียบร้อย เราจะเห็นเลยว่าเวกเตอร์ลัพธ์ของเราหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ นะคะ อ่ะ ใส่มุมรอไว้เลย เออ ใส่มุมรอไว้เลยนะคะ ยังไงต่อ แล้วยังไงต่อดี เขาบอกว่าให้หาขั้นตอนที่สี่หาแรงลัพธ์ค่ะ เนี่ย อันนี้แหละ เดี๋ยวเราจะค้างไว้เนาะ เดี๋ยวหนูไปคิดต่อนะคะ การหาซิกมา f เนี่ย ก็ต้อง square root แกน x กับแกน y เพราะเขาตั้งฉากกันนะ ก็เป็น เจ็ดสิบสอง ยกกำลังสอง บวกด้วย หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ ยกกำลังสอง อ่ะ ได้เท่าไหร่เด็กๆ ไปคิดมาเนาะ ครูฝากคิดหน่อยนะคะ ว่ากี่นิวตัน หลังจากนั้นหาทิศทางของแรง หาทิศทางของแรงเนี่ย จริงๆก็คือเด็กๆดูจากรูปนี้ได้เลย ดูจากรูปนี้ได้เลยนะคะ นะแกน y หนึ่งร้อยสิบหก แกน x เจ็ดสิบสองหันมาทางนี้ อ่ะ มุม มุมตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆใช้เรื่องของ tan นะ ใช้เรื่องของ tan ได้เลย tan เซตา นะคะ tan เซตา tan เซตาคือด้านไหนลูก ข้ามชิดเนาะ ข้ามชิด ข้ามชิดคืออันไหนเอ่ย ข้ามชิดก็คือ เจ็ดสิบสอง นะคะ หารด้วย หนึ่งร้อยสิบหก หาร หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ ดังนั้นอันเนี้ยมันเป็นมุมที่เราไม่เคยเรียนอยู่แล้วนะคะ เซตาก็เลยตอบติดเป็น arc tan นะ เจ็ดสิบสอง หาร หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ องศา อ่ะ เป็นอันจบข้อนี้เป็นการทบทวนในเรื่องของการหา หาแรงลัพธ์หรือการหาเวกเตอร์ของแรงนะคะ คราวนี้ต่อไปเด็กๆดูซิโจทย์ในเรื่องของเอ่อกฎนิวตันนะคะ เอาแบบง่ายๆก่อน เขาบอกเมื่อรถหยุดกระทันหัน ผู้โดยสารเอนตัวไปข้างหน้า เหตุการณ์นี้เป็นไปตามกฎนิวตันข้อใดนะคะ เป็นกฎของการรักษาสภาพการเคลื่อนที่ลูก ดังนั้นการรักษาสภาพการเคลื่อนที่ก็คือกฎนิวตันข้อข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง ใช้ม้าตัวหนึ่งลากรถนะคะ แรงที่ทำให้ม้าเคลื่อนที่ไปข้างหน้า นะคะ แรงที่ทำให้ม้าเคลื่อนที่ไปข้างหน้า อันนี้เด็กอาจจะเหมือนกับแรงที่เราเดินอะ แรงที่เวลาเราเดินแล้วเรากดลงไปที่พื้นใช่ไหมคะ และแรงที่ทำให้เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ก็คือแรงที่พื้นกระทำต่อเท้าเรา ก็เหมือนกับแรงที่ม้ากระทำต่อพื้นนะลูก ดังนั้นแรงที่ทำให้เราเคลื่อนที่เคลื่อนที่กลับไปได้เนี่ยก็คือแรงที่พื้นกระทำต่อเท้าม้านะคะ ตอบกลับแรงที่พื้นกระทำต่อเท้าม้า เขาถามว่าเมื่อตกต้นไม้ นะ แล้วเรากระทบพื้นแล้วเรารู้สึกเจ็บเนี่ย เป็นการอธิบายด้วยกฎฟิสิกส์ข้อใด นะคะ อันนี้ก็คือเราตกลงไปแล้วมีแรงกระทำต่อเราขึ้นมาใช่ไหมคะ อันนี้เป็นกฎข้อที่สามของนิวตันก็คือ action กับ reaction นะ ถ้าเราไม่ได้ตกลงมากระทบพื้น แต่เราแบบตกลงไปบนเบาะที่มันเป็นเบาะนิ่มๆอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เจ็บนะคะ เพราะว่าแรงปฏิกิริยามันไม่ได้เยอะ ใดไม่ถูกต้องนะ ตาม กฎการที่ข้อที่สามของนิวตัน เมื่อตอนต้นครูพูดไปแล้วนะคะ เกิดบนวัตถุที่สัมผัสกันหรือไม่สัมผัสกันก็ได้ อันนี้ถูก แต่เขาถามไม่ถูกนะ มีขนาดเท่ากันที่ทางตรงข้าม อันนี้ก็ถูกต้องนะคะ เป็นแรงที่ทำให้แรงลัพธ์บนวัตถุเป็นศูนย์ อันนี้จริงไหม ไม่จริง เพราะว่าถ้าวัตถุเป็นศูนย์วัตถุจะไม่เคลื่อนที่ ซึ่งไม่ใช่เนอะนะคะ คำตอบก็คือข้อนี้แหละที่ไม่เป็นจริง อ่ะ เรามาดู ข้ององูนิดหนึ่ง เป็นแรงที่กระทำต่อวัตถุต่างชนิดกัน ถูกต้องค่ะ วัตถุอันนั้นเป็นวัตถุคนละก้อนกัน สัมผัสหรือไม่สัมผัสกันก็ได้นะคะ ข้อห้า เขาถามว่าแขวนวัตถุด้วยเชือกนะคะ จากเพดาน อ่ะ เดี๋ยววาดนิดหนึ่งแล้วกัน แขวนนะคะ อ่ะ เพดาน มีวัตถุ อ่ะ เขาบอกตามกฎข้อที่สามของนิวตันนะคะ เขาถามว่าแรง จากเพดานนะจากเพดานแล้วก็บอกแรงปฏิกิริยาตามกฎข้อที่สามของนิวตันซึ่งเป็นน้ำหนักของวัตถุ เอ๊ะน้ำหนักของวัตถุคืออะไรคือ เอ็ม จี ไง นะคะ เออแรงปฏิกิริยาของ เอ็ม จี คืออะไร อ่ะเด็กๆก็ต้องรู้ก่อนว่า เอ็ม จี คืออะไรเป็นแรงที่โลก กระทำต่อวัตถุดังนั้นแรงปฏิกิริยาก็ต้องเป็นแรงที่วัตถุกระทำต่อโลกนะคะซึ่งวัตถุกระทำต่อโลกคือข้อคอควาย นะเป็นข้อคอควายนะคะ เอ็ม จี คือโลกกระทำต่อวัตถุนะแต่ถ้าแรงปฏิกิริยาคือวัตถุกระทำต่อโลกก็คือแรงโน้มถ่วงที่วัตถุกระทำต่อโลกนั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูการคำนวณกันบ้างนะคะอันนี้เขาบอกว่าเขามีแรงสองแรงซึ่งมีขนาดเท่ากันสามนิวตันนะคะ มวลหกกิโลกรัมให้หาทิศของความเร่งนะคะเมื่อแรงทั้งสองเป็นไปตามสองกรณีนี้กรณีแรกคือกระทำในทิศเดียวกันอ่ะสมมติครูวาดง่ายๆกระทำในทิศเดียวกันทั้งสองแรงเท่ากับสามเพราะเขาบอกมาเนาะ อ่ะดังนั้น อันเนี้ยซิกมา F เท่ากับเท่ากับ เอ็ม เอ เพราะว่าเขาถามว่ามันเคลื่อนที่หรือเปล่าเนาะ เอ็ม เอ นะคะอันเนี้ยก็จะเป็นหกนะคะหกนิวตันหกมาจากไหนสามบวกสามนะ M มวลก็หกค่ะแล้วก็ความเร่ง A ดังนั้นอันเนี้ยความเร่งก็เป็นหนึ่ง เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง นะคะ ส่วนข้อต่อไป กระทำในทิศตรงข้าม นะคำว่าทิศตรงข้ามก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลูกอันนี้ F ก็เท่ากับสามอันนี้ F ก็เท่ากับสาม นะคะ อันเนี้ยเด็กๆรู้ในทันที หาขนาดและทิศทางของความเร่งข้อนี้มีความเร่งไหมคะไม่มีเนาะเออ ข้อนี้เป็นซิกมา F เท่ากับศูนย์นะคะหรือตอบได้ว่า A เท่ากับศูนย์ด้วยนะความเร่งก็เท่ากับศูนย์ด้วยนะคะไม่มีความเร่งเราลองมาดูข้อต่อไป เขาบอกว่ารถทดลองขนาดมวลสิบห้ากิโลกรัมนะคะถูกออกแรงดึงสามสิบนิวตันนะเขาถามว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าใดอันนี้คือคำถามแรกนะคะแล้วเขาบอกว่าถ้าตอนแรกอยู่นิ่ง อ่ะผ่านไปสองวินาทีเคลื่อนที่ไปได้ไกลเท่าไหร่อันนี้เป็นคำถามที่สองเรามาดูซิเขาให้ตัวแปรอะไรมาบ้างมวลเนาะมวลสิบห้ากิโลกรัมถูกออกแรงดึง สามสิบนิวตัน นะคะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าไหร่อันนี้คำถามแรกเรามาหาก่อนก็ได้นะคะแน่นอนใช้ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แล้วก็ในช่วงแรกๆเนี่ยมันยังจะไม่มีพวกแรงอื่นๆนะคะจะมีแต่แรงพยายามที่กระทำต่อวัตถุนะหรือเป็นแรงภายนอกซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ก็คือสามสิบ เท่ากับสิบห้าคูณ A ดังนั้นความเร่งก็คือสอง นะคะคราวนี้ โจทย์พูดอะไรต่ออ่าเขาบอกว่าหากตอนแรกอยู่นิ่งอยู่นิ่งแปลว่าความเร็วต้นเป็นศูนย์นะคะเวลาผ่านไปสองวินาทีนะคะสองวินาทีอ่ะ จะเคลื่อนที่ได้ไกลเท่าไหร่คือตัวแปร s แต่คราวนี้เราจะมีความเร่งจากช่วงแรกมาเนาะ a ก็เลยเท่ากับสองอ่ะแล้วก็ไปหา s เท่ากับเท่าไหร่นะคะแน่นอนอันนี้เราจะกลับไปเรื่องของการสูตรการเคลื่อนที่เนาะห้าสูตรการเคลื่อนที่นะคะ เราก็จะใช้สูตร s เออเท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ at กำลังสอง u เป็นศูนย์ หนึ่งส่วนสองความเร่งเป็นสองนะคะแล้วก็ t t ก็คือสองกำลังสอง อ่าอันนี้ก็จะได้เท่าไหร่อันนี้ก็จะได้เป็นสี่เนาะนะคะสี่เมตร นะคะสี่เมตรเออได้คำตอบเป็นสี่เมตรอ่ะเดี๋ยวอีกสักข้อเนาะในเรื่องของเอ่อการคำนวณแบบตามกฎนิวตันนะคะ ข้อสุดท้ายของเรานะเขาบอกว่าเขามีกล่องมวล หนึ่งร้อยกิโลกรัมเดิมอยู่นิ่งอ่ะมวลหนึ่งร้อยกิโลกรัม อ่ะครูเขียนตัวแปรรวมๆเลยนะเดิมอยู่นิ่ง u เป็นศูนย์อ่าถูกแรงในแนวระดับกระทำห้าสิบนิวตัน F เท่ากับห้าสิบนิวตัน นะคะก็คือไม่มีไม่มีทำมุมนะลูกเป็นแรงในแนวระดับเลยนะคะเคลื่อนที่ไปบนพื้นราบรื่นก็คือหมายความว่าไม่มีแรงเสียดทานนะ เขาบอกออกแรงกระทำเป็นเวลาสิบสองวินาทีสุดท้ายแล้วกล่องเนี้ยจะมีความเร็วเท่าไหร่ เขาถามหาคำถามเดียวนะคะก็คือ ความเร็วปลายเท่าไหร่นะคะแต่แน่นอนว่า ในการจะหาสูตรที่ต้องมีความเร็วเนี่ยนะคะแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วเราต้องมีความเร่งอยู่แล้วนะเด็กๆทำคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยค่ะนะคะเริ่มจากซิกมา F นะเท่ากับ เอ็ม เอ แรงของเรามีห้าสิบเนาะ มวลของเราก็หนึ่งร้อย นะคะคูณกับความเร่งความเร่งของเราก็เลยเป็นห้าสิบส่วนร้อยหรือว่า ศูนย์จุดห้า นั่นเอง นะคะหรือใครจะเขียนหนึ่งส่วนสองก็ได้ไม่เป็นไร นะคะแล้วหลังจากนั้นเราไปทำอะไรต่ออ่ะเราก็จะมีตัว u อยู่แล้วตัว t แล้วก็มี a แล้วก็หา v มี u มี t มี a หา v เอ๊ะใช้สูตรไหนดี อ่าหลายๆคนบอกรู้แล้วต้องใช้สูตร v เท่ากับ u บวก at สินะคะ อ่ะ u ของเรา อยู่นิ่งก็เลยเป็นศูนย์นะคะความเร่งความเร่งของเรา ศูนย์จุดห้า เวลา สิบสอง นะคะดังนั้นก็เลยได้ความเร็วณตอนสุดท้ายเนี่ยตามเงื่อนไขเนี้ยก็คือ หก เมตรต่อวินาทีนะคะอันนี้ก็จะเป็นโจทย์แบบง่ายๆในเรื่องของแรงมวลแล้วก็กฎการเคลื่อนที่ในช่วงแรกนะคะเดี๋ยวในเทปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของโจทย์ที่ยากขึ้นนะคะว่าเวลาที่มีแรงต่างๆเข้ามากระทำต่อวัตถุเนี่ยนะแล้วเราจะใช้ สูตรหรือเขียนแรงหรืออะไรยังไงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ